สั่งของมากินพี่น้อง สั่งข้าวมาตุนไว้อยู่บ้าน มันส่งมาบ้านมันส่งบ่ได้ว่าซั่น มันหาที่อยู่น้อยบ่เห็น มันเลยมาส่งอยู่ร้าน นายเป็นคนรับไปให้เนาะ สต็อกอาหารไว้แล้วจ้า เดี๋ยวจะเอากลับบ้านนะคะ ข้าวเหนียว 22 กิโลรวมข้าวก่ำ เอ้า ลืมดู เซาเมื่อยจั่งฮู้ว่า เอ้า ข้าวมันเป็นข้าวปี 2023 ข้าวใหม่เก็บไว้ได้นานอยู่ซั่นน่ะ ข้าวมาปี 2023 เพิ่งสังเกตป้ายนั่งเซามีแฮงพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบักพริก เป็นข้าวก่ำ เป็นผงชูรส เป็นถั่วเหลือง แล้วก็เป็นน้ำพริกเผาเนาะ น้ำพริกผัดนั่นแหละ แม่น้อยบ่ต้องเฮ็ดเอง ซื้อมาไว้แต่กิน เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่จะติดกินพวกเส้นนะคะ มักกินพวกเส้น ต้องใช้น้ำพริกแบบนี้ น้ำพริกผัดนะคะ โอ้ย ไฟหลังเปิดจั่งใดเนาะหญิง ไฟหน้านะมันติดแล้วนี่ แต่ไฟหลังเปิดจั่งใดเจ้าค่ะ ขี่รถบ่มีไฟหลัง หรือว่าไฟนี่มันไฟหลอกซื่อๆ หว่า ไฟหลอกซื่อๆ นี่มันบ่มีสายไฟ โว้ย สิต้องได้หามาติดเด้นี่ มันแค่หลอกซื่อๆ มันหลอกเฉยๆ มันหลอกลวงฉัน เบิ่งแหน่ไฟท่อหิมฮีนี่ ซื้อข้าวแล้วเขาก็ส่งให้บ่ได้ เขาหาที่อยู่บ่เห็น แต่บ่แม่นดอกพี่น้อง มันตั้งหลายเรื่อง แม่น้อยเลยว่าเอามาส่งฮ้านว่าซั่น ก็เลยเอามาก่อนสองกระสอบ ข้าวสอบละ 5 โลเนาะ กับของ เดี๋ยววันอังคารมาเฮ็ดงานก็เอากลับอีกสองกระสอบ ไปเฮากลับบ้าน วันนี้เลิกงานอย่างแบบว่า เป็นตะรวยตาย หนาวพร้อมเด้อพี่น้อง ไฟข่อยก็พอเริ่มลีนี่ หนาวกะแบก หนักกะแบก เราทำได้เราก็ทำไปพี่น้อง เพราะว่าเราก็ทำเพื่อเรานี่แหละนะ ใส่ถุงมือก็บ่ได้ มันหนาวจนว่าเย็นจ่อยๆ ใส่ถุงมือมันผัดกำนั่นกำนี่ยาก ของก็แบกมาอย่างหลายเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มตุนอาหารสำหรับหน้าหนาวแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวมีสี่กระสอบ กระสอบละ 5 โลนี่ก็ ห้วย กินข้ามปีหน้าไปได้โดนเติบ บักพริกถุงละโลนี่ก็ โอ้ย พริกแห้งโลหนึ่งซื้อมาถิ่มไว้ ก็บ่ใช่ว่าสิกินพริกหลายปานใดดอกพี่น้อง ช่วงนี้ กินอะไรก็แสบไส้ เส้นข้าวปุ้นเฮาก็ตุนไว้แล้วเนาะปลาแดกแม่น้อยก็ตุนไว้แล้วบัดนี้มีการสั่งน้ำปลาแดกมาตุนไว้อีก ช่วงหนาวนี้เราจะตุนสินค้า <laughs> ตุนของไว้กินเวลานั่นเวลานี้ สิได้สบายสบาย อาหารในช่องฟิตแม่น้อยก็เริ่มตุนแล้วเด้จ้ะของที่เอามาจากร้านก็เริ่มจะแน่นละค่ะเริ่มจะเอียดอีกแล้ว ยามคิดอยากให้มันจกออกมาได้กินโลดตู้เย็นสองตู้นะของไผของมันที่แรกว่าซื้อน่ะว่ามันหกเพิ่นว่า อยู่กันสองคนตู้เย็นตู้เดียวก็พอปัจจุบันนี่ของเพิ่นก็ฮอดบ่มีหม่องสิไว้พี่น้องเอ้ยของพ่อใหญ่อยู่เฮือน เพราะปานนั้นล่ะว่าให้เฮา เจ้าอย่ามาเว้าหลายแต่ข้อยย้ายของข้อยออกนี่รู้สึกว่าตู้เจ้าน่ะแน่นจนบ่มีหม้องสิไว้เพิ่นหัวขวัญเด้บัดนี้ ของเฮาไปวางนำเพิ่นยังว่าอ้ายมันหาหยังก็บ่เห็นโอ้ยสัมมาแจ๋ข้อยคิดว่า จะแม่นเว้าเป็นปากเกี้ยงไม่ลอยเนาะบัดยามกูซื้อผัดด่ากูว่าซั่น บัดยามนี่มีตู้เป็นของไผของมันก็ยังบ่พอสิจอดบ่พอสิอั่นเก็บอยู่ รถข่อยก็อืดอืดแบตสิหมดอย่าว่าให้กูปั่นกลับบ้านเด้อ กูฮ้องไห้เด้อนี่เด้อหนักก็หนักปานนี้ บ่ได้ชาร์จแบตไว้เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดงานวันอาทิตย์ เฮ็ดอังคารพุธพฤหัสศุกร์หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ไปเฮ็ดงานวันจันทร์หยุด ก็เลยว่าเออวันอาทิตย์มาเฮ็ดงานเสร็จแล้วก็จั่งสิชาร์จแบตไว้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าจั่งสิยกแบตไปชาร์จ <coughs> อันสิยกไปวันศุกร์ก็พอกระเทินวันอาทิตย์สิได้ยกลงมาอีกอะนะมันก็บ่ต่อเนื่อง ด้วยความคิดของเพิ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยทั้งเย็นทั้งหนาว นี่ขนาดหิมะยังบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้หิมะมานี่จะจั่งไหน ใส่ถุงมือบ่ได้แบกของหลายเกิน พาพี่น้องขี่รถยามกลางคืน แม่น้อยขอนายออกมาก่อนนายว่าไปไปไปบ่ต้องอยู่ฮอดร้านปิดดอก เธอขี่จักรยานว่าซั่น ไฟเธอมีข้างหน้าไฟเดียวพ่อใหญ่เตรียมมาให้อยู่ไฟหลังนั่นน่ะแต่ยังบ่ได้ใส่ถ่านก็เลย ยื้อยักยื้อหย่อนอยู่ว่าสิใส่หรือบ่ใส่เพราะว่า มันพอกระเทินบ่หรือบ่พอกระเทินซะเด้มันเฮ็ดงานแค่วันอาทิตย์วันเดียวเนาะ ที่มันเลิกค่ำวันอื่นมันก็เลิกแต่เว็นอยู่หั้นนะก็เลยยังบ่ได้เอามาใส่ เย็นจ้อยจ้อย ฮอดบ้านก็สิเก็บของแล้วเรียบร้อยก็สิขึ้นไปก็สิ พักอุณหภูมิก่อนเดะขึ้นไปอาบน้ำบ่ได้เดะพี่น้องอาบน้ำเลยบ่ได้เดะป่วย ขึ้นไปต้องให้ร่างกายมันสัมผัสกับอุณหภูมิห้องไปก่อนประมาณจักครึ่งชั่วโมง ก็สิเลตเวลานอนข้อยไปอีก บ่ซั้นมันสิป่วยจ้า เว้าก็บ่แม่นเว้าดอกมาอยู่สวีเดนนี่ตั้งแต่มาอยู่สวีเดนก็สิ20ปีแล้วเนาะอาบแต่น้ำร้อนอาบแต่น้ำร้อนไปเมืองไทยอาบน้ำเย็นบ่ได้เด้พี่น้องปวดดูกบ่แม่นดัดจริตด้วยความเคยชินนะ เฮาอยู่กับอากาศจั่งซี้เนาะมันก็บ่ได้เป็นมาแต่พ่อแต่แม่เฮาดอกเฮาก็เกิดอยู่เมืองไทยเมืองร้อนนี่แหละแต่เฮามาอยู่นี่บัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนได้ในร่างกายนี่ เลือดลมเฮาก็ได้อาบน้ำ เย็นนี่บาดกระดูกวาดๆพู้นแหล้วเสียวแป๊บๆพู้นแหน่ พ่อใหญ่ก็สิส่องทางเมียเดะมื้อนี้เมียเลิกงานค่ำ เมียไปเฮ็ดงานวันอาทิตย์ <laughs> ฮอดแล้วบาดนี้เราก็สิเอารถเข้าบ้านแล้วเราก็สิเก็บข้าวสารซะก่อนเด้พี่น้องเอ้ย ตาย มืดครือ โอ้ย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 รถก็เซซ้ายเซขวา สะบัดหน้าสะบัดหลังอยู่ เดี๋ยวเปิดละ เปิดละเปิดรถเอาเข้าบ้านก่อนเอาเข้าห้องก่อน ฮอดแล้ว บักพริก ผงนัวไว้นี่ก่อนข้าวสารเดี๋ยวไปเอามาจำให้งานอีกสองกระสอบ กระสอบละ5 โลนี่ก็ได้20 โลเส้นกระตุนแล้วอันนั้นก็เป็นของเกี่ยวกับจักรยานเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นของเอาไปเมืองไทยค่ะ สิเอาขึ้นไปก็คือแนวเฮ็ดขนมหวาน น้ำพริกเผาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ข้าวก่ำแล้วก็เอาแบตไปชาร์จค่ะบัดนี้ โอ้ยเรียบร้อย ขึ้นบ้านบัดนี้นะวายเทิงบ้านก็มีทั้งข้าวเจ้าข้าวไรเบอรี่ ข้าวธัญพืช ข้าวมะลิ ข้าวก่ำเพิ่งเอาขึ้นมาว่างหันอันนี้ก็ถังข้าวเจ้านี่ อันนี้ก็ถังข้าวเหนียว ซื้อไว้ตัว พ่อแม่สอนไว้ของกินอย่าให้ขาดปากว่าซั่น ตุนไว้หมด แม้กระทั่งแนวบำรุงตัวเอง <laughs> มันก็ตุนหมดแหละ โอ้ย ต้องพักยกก่อนเพราะว่าอาบน้ำบ่ได้ ที่จริงเฮ็ดเองนี่แหละน้ำพริกผัดแต่ว่าอันนี้ก็ซื้อซะเพราะว่ามันหน้าหนาวแล้ว ซื้อเอา ซื้อกินง่ายๆไปโลด ตอนนี้ก็ตุนของแห้งของหยังไปนำ เดี๋ยวสิมีปลาแดกรสใหญ่มาอีกอยู่น้ำปลาแดกนะคะ ของแห้ง ผงนงผงนัวแนวเฮ็ดขนม โอเคแล้ว นี่ก็ตุนไว้ในส่วนหนึ่ง แต่บ่ตุนหลาย เอาบ้างนิดหน่อย อันนี้ก็กับข้าวกินมื้อเช้าบ่กินแล้ว มาฮอดก็ต้องฟ้าวเสียบแบตก่อนพี่น้อง คันบ่เสียบบ่ได้ขี้ลืม มาได้ก็สิพักร่างกายพู้นน่ะสำบายหลาย พักร่างกายแล้วก็จะสิอาบน้ำ